แม่คะ กับข้าวเสร็จแล้วค่ะ
ไปถูบ้านก่อน พื้นสกปรกขนาดเนี้ยไม่เห็นหรือไง
หนูขอกินข้าวก่อนได้ไหมคะแม่
ถูเสร็จค่อยกิน ใกล้คลอดแล้วเดินเยอะๆมันจะได้คลอดง่ายๆ ไปสิ บีม ฉันกินข้าวเสร็จแล้ว ล้างจานให้ฉันด้วยนะ บีม ให้แม่ช่วยทำดีกว่าบีมกำลังท้องทำงานหนักไม่ได้นะ มาเดี๋ยวแม่ช่วย
ไม่เป็นไรค่ะแม่ แม่ไปพักเถอะค่ะ เดี๋ยวหนูทำเอง
จ้ะ งั้นก็ได้ บีมลูก มีเสื้อผ้าต้องซักไหมเดี๋ยวแม่ซักให้
บีม แม่พี่คุยกับบีมอยู่นะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อ เสื้อตัวเนี้ยแม่เห็นบีมใส่หลายวันละ เดี๋ยวแม่เอาไปซักให้นะ
บีม ทำไมทำตัวแบบนี้กับแม่พี่
พรุ่งนี้พี่ก็ลองลางานสักวันหนึ่งแล้วหลบอยู่แต่ในห้อง พี่ก็จะรู้เอง
ฉันจะออกบ้านไปหาเพื่อน ทำกับข้าวให้เสร็จก่อนฉันกลับมาด้วยล่ะ
ฮัลโหลพี่เติร์ด พี่กลับมาบ้านเลยนะ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปรอบนห้องก่อน
นี่แกเพิ่งทำกับข้าวเหรอ ฉันบอกแล้วใช่ไหม กับข้าวต้องเสร็จก่อนฉันกลับมาถึงบ้าน แกก็แค่ท้องอะ ทำอะไรชักช้าไปหมด เนะ ฉันคุยกับแกอยู่นะ
ใกล้เสร็จแล้วค่ะแม่
แกไม่เคารพฉันเลยใช่ไหม ที่จริง ฉันก็แค่แสดงละครทำดีต่อหน้าลูกชายฉันไปทั้งนั้นแหละ อย่าคิดว่าฉันแคร์แกนะ อีกอย่าง เสื้อเมื่อวานที่ฉันเอามา ฉันยังไม่ได้ซัก แกไปซักเองเลย แล้วถ้าซักไม่เสร็จ ไม่ต้องกินข้าว
แม่
บีม แม่บอกแล้วไงว่าให้ไปพัก เดี๋ยวแม่ทำเอง
พอแล้วแม่ แม่ยังแสดงไม่พอเหรอครับ บีม พี่ขอโทษนะ ที่ทำให้บีมต้องลำบากมาตลอด
ลำบากอะไรกัน เมื่อก่อน ทั้งย่าแก ทั้งพ่อแก ก็ทำกับแม่แบบเนี้ย
ในเมื่อแม่ก็เคยผ่านชีวิตแบบนี้มา แม่ก็ต้องยิ่งเห็นอกเห็นใจกันสิ
ใช่ค่ะ ก่อนที่หนูจะท้อง หนูก็ทำให้แม่ได้ทุกอย่าง แต่ตอนนี้หนูท้องแก่แล้ว หนูทำเองไม่ค่อยไหวแม่น่าจะเห็นใจหนูบ้าง
ผมจะพาบีมกลับไปอยู่บ้านแม่ยาย ต่อไป แม่จะแสดงยังไงก็เชิญเลยครับ ไปเถอะบีม
เติร์ดเติร์ดฟังแม่ก่อนลูกเติร์ดเติร์ดคุยกับแม่ก่อนสิเติร์ดเติร์ดอย่าเพิ่งไปอ่ะมาคุยกับแม่ให้รู้เรื่องแม่อยู่คนเดียวไม่ได้เติร์ดเติร์ดกลับมาสิ
พี่เติร์ด เราจะกลับไปอยู่ที่บ้านแม่บีมจริงๆเหรอ
พี่ให้บีมตัดสินใจเองเลยนะ ว่าอยากจะไปอยู่ที่ไหน บีมเป็นเมียพี่ พี่ไม่ยอมให้ใครมารังแกบีมเด็ดขาด
งั้นเราไปอยู่ด้วยกันสองคนดีกว่าเนาะ